พ่อตอนนี้พอจมแล้ว
จมที่ไหนเอ้า แม่ไม่เห็นมันจมเลย ไหนแม่ไม่เห็นเลย มันอยู่บนน้ำน่ะ
ก็สวัสดีนะครับ
อย่าไปไกลนะ
สวัสดี FC มางายเลยครับ วันนี้เราก็มา อยู่ที่ บึงสีไฟ วันนี้มาปั่นนะฮะ ทั้งปั่นทั้งไถเลยนะวันนี้ เพราะเดี๋ยว จะลืมขาไถนะ ก็ต้องเอาขาไถมาเล่นด้วยเนาะ มางายห้ามลงไปนะ อยู่ข้างบนนี่นะ ห้ามลง ห้ามลง โน่นนู่นนู่นตัวอะไรก็เล่นอะไรกันนะไปดูดิ นู่นน่ะ ไปดู ไปดู น่ะเขาเล่นอะไรกันนะไปดู นู่น เร็ว ไปดู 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 ปั่นไป โอ้ย เล่นกันตัวดำเลยเห็นไหมน่ะ เห็นปะ เด็กเล่นมากจะตัวดำเห็นไหม เด็กที่ไม่ค่อยเล่นจะตัวขาวเห็นปะเนี่ย เห็นปะ เนี่ยดูสิ เห็นไหม เอาไปสิปั่นสิ
มาดูด้วยกับทอง
ไหนอะรถดับเพลิงอะพาพ่อไปพาพ่อไป โอ้ย speed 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 โอ้ตามไม่ทันแล้วนะ เฮ้ยไง มา เอารถดับเพลิงจะไปแล้ว นี่อย่างชื่นชอบเลยนะเพื่อน มาเร็วๆ ไปเอาขาถ่ายมาเล่นบ้างปะ ไปเล่นขาถ่ายบ้างเดี๋ยวลืม โอ้ย speed speed มาเฮีย สงสัยจะได้ทีมชาติแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็โควิดเนาะโควิดรอบ3นะ บึงสีไฟเงียบๆไปเนาะ แต่เครื่องเล่นนี้มันก็อยู่ตากแดดนะฆ่าเชื้อโรคไปในตัวอยู่แล้ว โอ้ ไปเอาขาถ่ายปะ
กลับมา
ไปเอาขาถ่ายกันปะ
เดียวกับ
ปะ เอารถนี้ไปเก็บเอาขาถ่ายวิ่งมั่งดิ ลืมไปหมดแล้วมั้งขาถ่ายอะ เอารถนี้ไปเก็บแล้วเอาขาถ่ายมาเล่นปะ
เอาถา
เอาขาถ่ายมาเล่น speed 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 โอ้โหไวมาก มีหมอบด้วยนะ มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> อ๋อ ยิ่งปั่นก็ยิ่งโตนะ เด็กออกกำลังกายก็ยิ่งโตนะครับเพื่อน ไวมากเลยนะเนี่ย ที่นี่ก็บึงสีไฟเนาะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆข้างก่อนเลย สาราเก้าเหลี่ยมนะครับนั่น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  นี่วันนี้เปิดไฟด้วยเพื่อนนี่ บึงสีไฟเราเปิดไฟแล้วนี่เดี๋ยวไปดูนะกลางคืนสวยมาก เดี๋ยวค่ำแล้วนะเดี๋ยวรอดู ครับขึ้นมา ไปแล้วครับ ไม่เจ็บลูก ลุกได้ไหมลูก ลุกเองนะครับ เจ็บตรงไหนเปล่า สะบัดข้อมือสะบัดขา ฮึบยกมือยกมือพ่อดู ยกมือยกข้างนี้อีกข้างนึง โอเคไปไม่เจ็บ ไปทำยังไงรถล้มเนี่ย
ดูข้างไงดูนกที่
อ๋อเอาไปไป ไม่เจ็บครับ
หนูสนใจตัวหนูหน่อยหนูอย่าไปสนใจรอบข้างเยอะ
ไปต่อครับนี่ ลูกผู้ชายไม่กลัวเจ็บอยู่แล้วนักกีฬา นะรถล้มแค่นี้ เรื่องสิวสิว <laughs> นี่ความสนนะ รถอะไร รถอะไร ฮะ รถอะไร รถบด ไม่ขึ้นนะลูก อันตรายเดี๋ยวตกลงมา รถอะไร รถอะไรครับ รถอะไรครับนะ เขาเรียกว่ารถอะไร
รถ
โอ้โหเฮ้ยรถบดจริงๆด้วย โอ้ย รถบดจริงๆด้วย เขาไปบดปลาหมึกใช่ไหม
ปลาหมู
ใช่บดปลาหมึกไหม
ปลาหมู
เอาบดอะไรอะบดถนนหรือบดปลาหมึก
ถนน
เอ้าเหรอโอ้โหพ่อก็คิดว่ารถบดปลาหมึกกันเนี่ย โอ้ยรถบดถนน <coughs> ไปเร็ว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  สับขาสับขา สับขาสับขา มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ไปครับ กลับมา
ไม่ไปนะ
กลับมานะกลับมานะ
ขอไหลหน่อย
มาทางนี้มาทางนี้
มาเล่นร้านนี้ลูก
มาเล่นลานกว้างๆลูกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่รองเท้าใหม่เลยนะวันนี้ลงสนามวันแรกเลยไม่มาเล่นทางลานนี้ มันตรงนู้นมันมืดแล้วตรงนู้นมันมืดแล้วไปตึงตึงทางนู้นตึง
มาเล่นร้านนี้
ตึง
หนูจะชนเพื่อนแล้ว
ตึง <laughs> ไม่เคยจับช็อตเด็ดตอนมาไงลมสักทีเลยนะเพื่อน
นี่เอาไม้ใส่วัดปัดไม่ที่จะ
ไม่ตั้งแต่ปั่นได้นี่ไม่เอาขาไถเลยนะ แบบทิ้งขาไถเลยอะให้เล่นก็ไม่เอา ลองให้เปลี่ยนเล่นขาไถมั้งดิ
ขึ้นคันนี้ให้แม่หน่อย
ลองไถให้พ่อดูหน่อยเร็วๆ
ขึ้นคันนี้ให้แม่หน่อย
ไป เดี๋ยวสนามเปิดเนี่ยสนามเปิดแล้ว
มันสูงนะ
ไม่เล่นไม่เป็นเลยนะ
เดี๋ยวจะไปเล่นกับทิมมี่แล้ว
เล่นเซซิมี่ไปเอาขาไถบ้างเอาขาไถบ้างเอาคันนู้นบ้างเอาคันนู้นไปซิ่ง
ทิมมี่รออยู่
เคมี่
บ้าง เฮ้ยเอาคันนี้ไปซิ่งบ้างนี่ไป ลองเอาคันนี้ไปซิ่งดิเนี่ย
มา คันละเอาอันนี้สีเหลือง
นี่ไงซิ่งได้ยกล้อได้ด้วย
ไม่โดโด ได้
เออเอาคันนู้นไง
ยกคันนี้ให้แม่ดูหน่อยไม่เอาเจ๊
ไม่เอาเลย เนาะ <laughs> มันปั่นได้เร็วกว่าไง
ไปได้เร็วกว่าไม่เหนื่อย
ขาไถมันเหนื่อยอะ
ขาไถมันต้องใช้แรงต้านตัวเองอะ
ไม่อันตราย
ไม่ขึ้นดิไม่ขึ้นดิ
อันตรายครับ มางายครับ
ไม่ได้นะ
อันตรายมากเลย เดี๋ยวตกลงมานะ มันหมุนได้นะเห็นไหม น่ะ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 
อันหมุน
ใช่ อ๋อ เด็ดล็อกน้อย <laughs> ฮิปปี้น้อย
ชน ทางนี้ มาแม่เก็บคันนั้นให้
มาแล้วครับเพื่อนๆก็ นู่นนะบึงสีไฟ ก็ใกล้จะมืดแล้วนะ สว่างสวยเลยนะ นี่นะเพื่อนบึงสีไฟนี่ศาลาหลังใหม่นะครับศาลาใหม่
ทางนี้ทางนี้
สร้างเสร็จเมื่อประมาณสัก มิถุนาที่แล้วไหมเอง
ใช่
ประมาณปีนึงใกล้เกือบปีแล้วเนาะ เมื่อก่อนนี่น้ำมันแห้งไปครั้งนึงแล้วบึงสีไฟบ้านเราเนี่ย น้ำก็เพิ่งมานะครับเนี่ย นู้นสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะนู้นเลย โอ้ย
อย่าเข้าไปหาพ่อจะตกน้ำลูกกัน
ล้มอีกแล้วครับ เจ็บสิครับทีเนี้ยเจ็บครับ
ก็แม่
แล้วจะเข้ามาทำไมตรงเนี้ย
หนูจะเข้ามั่วไม่ได้จักรยานไม่ได้หมายความว่าจะไปได้ทุกที่ลูก
เจ็บไหม
นิดหน่อย เขาโอ้
ไหน
ดีที่มันไม่ไหล
ตกน้ำเปล่ากลัวเปล่า
อ้าวมาจม
ไหน
มาจม
ใช่มีเข้ด้วยนะ
นอนจมหมด
เขาทำอะไรอ่ะ ฮะเขาทำอะไรอยู่ ไงรู้ไหม พี่เคนะ
มีเข้นะ
ห้ามลงไปนะเคกินเด็กนะ ก็หนูไม่เอาขาตั้งลงก่อนอ่ะ เอาเร็ว เอาคันไหน
เอาทางนี้
สีชมพูเนี่ยนะ เปิดสีเราใจเด็ก ต้องเปลี่ยนล้อเป็นขอบทองไหม
ไปละ ก็วันนี้ก็พามางายมาบึงสีไฟนะฮะไม่ได้มานานแล้วครับ ไม่ได้มา
แซกมาแล้ววะ
เป็นเดือนแล้วเนาะ ก็ บึงสีไฟโล่งๆไปเนาะเดี๋ยวนี้คนออกกำลังกายก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะ มาครับ สวัสดีก่อนครับ จะปิดการบันทึกแล้วครับ มางายครับ สวัสดีครับก่อน
จักรยาน
มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน <laughs> ไม่เหมียงเดี๋ยวมีงู เดี๋ยวมีงู เออ ก็ วันนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ FC มางายนะครับ ที่ติดตามมางายนะครับ ถ้าชอบมางายก็ฝากกดติดตามให้มางายด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มางายก็สวัสดีนะครับ